สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เตด้วยนะคะ เหมือนเดิมเลยวันนี้มีความยินดีที่จะส่งมอบรถยนต์ให้พี่เตอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้าการเคสเนี้ยว่าพี่เตเนี่ยเดินทางมาจากที่ไหนพี่เตมาจากที่ไหนคะ
อ่าจากท่าดินแดงครับ
ท่าดินแดงใช่ไหมคะ แล้วพี่เตเจอพี่หน่อยจากที่ไหนเอ่ย
อ่าดูในเพจนะครับ
ในเพจเหรอพี่ ได้เจอจากใน YouTube ด้วยไหมหรือเจอจากเพจ
ก็ดูดูใน YouTube ด้วยแล้วก็ในเพจอ่า
YouTube ด้วยใช่ไหมคะอ๋อเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันเคสนี้พี่เตทำอาชีพอะไรคะ
อ่าผมอ่าเป็นแอดมินของทาง
จี โฟร์ เอส
จี โฟร์ เอส
ใช่ไหมคะ เคสนี้เนี่ยพี่เตเนี่ยเป็นพนักงานของ จี โฟร์ เอส ซึ่ง จี โฟร์ เอส เนี่ยจะเป็นบริษัทเกี่ยวกับพนักงานรักษาความปลอดภัย แต่พี่ไม่ได้อยู่ตำแหน่งตรงนั้น
ใช่
เป็นแอดมินอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ของพี่เตเนี่ยทำงานมากี่ปีแล้วพี่
อ่าสี่ปีครับ
สี่ปีใช่ไหมคะ อายุงานสี่ปี รายรับรับเป็นเงินสดหรือโอนเข้าบัญชี
โอนเข้าบัญชีครับเขา
มีสลิปเงินเดือนใช่ไหมคะ
มีสลิปเงินเดือนคาร์บอนครับ
เคสนี้เห็นพี่เตบอกว่ามีประวัติเคยกู้ผ่อนตอนนี้ผ่อนผ่อนผ่อนบัตรอยู่
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ไหมคะ เป็นผ่อนบัตรอะไรเอ่ย
อ่ามันเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
สินเชื่อส่วนบุคคลใช่ไหมคะ ผ่อนดีตรงมาตลอด
ก็ตรงมาตลอด
ใช่ไหมคะ ต้องบอกว่าเคสนี้ค่ะ ลูกค้าเนี่ยถ้าด้วยโปรไฟล์เนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะคะ พนักงานบริษัทรับเงินผ่านบัญชี มีประกันสังคม มีเครดิตที่ดี แต่ติดตรงที่ว่าเครดิตที่ดีตอนนี้ถ้าลูกค้าฟังนะ อันนี้พี่หน่อยก็อยากให้เป็นข้อมูลไว้ด้วย ถ้าคุณมีบัตรที่เป็นบัตรกดเงินสด หรือบัตรสินเชื่อส่วนบุคคล พวกนี้ค่ะ ให้คุณจ่ายเกินขั้นต่ำอันนี้แนะนำเลยค่ะ สมมุติว่าแบงค์ให้จ่ายเดือนละห้าร้อยเราจ่ายไปเลยหกร้อยจ่ายไปเลยห้าร้อยห้าสิบเพราะว่าไฟแนนซ์นะคะมันจะมองว่าถ้าลูกค้าจ่ายขั้นต่ำแสดงว่ากำลังลูกค้าไหวเท่านั้น มันจะตีลูกเกรดลูกค้าอีกเกรดหนึ่งแต่ถ้าสมมติว่าคุณจ่ายหกร้อยบ้างเจ็ดร้อยบ้างห้าร้อยบ้างคือจ่ายสลับกันจะมองลูกค้าอีกเกรดหนึ่งจะกลายเป็นลูกค้าเกรดดีทันทีทีนี้ลูกค้าจะไม่ต้องโดนปรับดาวแต่เคสเนี้ยของพี่เตเนี่ยก็มีการโดนปรับเปอร์เซ็นต์ดาวลงมาเพราะว่าเนื่องด้วยจากเงินเดือนเนื่องด้วยจากเครดิตที่มีแต่ตรงนั้นไม่ใช่ปัญหานะคะเป็นสิ่งที่พี่หน่อยดูแลเคสให้เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่เตนิดนึงว่าพี่เตมาที่เนี่ยพี่เตได้รับการดูแลเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับก็คืออ่าสั้นๆเลยง่ายๆ ทุกปัญหาตอบโจทย์ที่นี่ครับ
ตอบโจทย์ที่นี่เลยโอ้โหขอบพระคุณมากเลยไม่มีลูกค้าคนไหนพูดแบบนี้ทุกปัญหาตอบโจทย์ที่นี่เดี๋ยวต้องเอาคำพูดนี้ไปใช้กับลูกค้าคนอื่นด้วยแล้วต้องบอกว่าพี่เตมาที่เนี่ยค่ะเราเราเราค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วเราต้องบอกพี่เตก่อนว่าพี่เตมาที่เนี่ยได้รับความชัดเจนเป็นยังไงบ้างพี่
ก็คือ
เต้นชัดเจนไหม
ถ้าถ้ามีปัญหาอะไรก็คือคุยกันตรงๆแล้วมันจะแก้กันได้ถูกจุดครับ
ค่ะต้องบอกว่าตรงนี้ค่ะพี่เตเนี่ยได้รับความชัดเจนจากเต็นท์เราเต็นท์เองก็มีความที่จะยินดีที่จะแจ้งทุกอย่างที่นี่มีการปิดตรงไหนของพี่ไหม
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ
แจ้งพี่หมดใช่ไหมคะ
ก็คืออ่าคือเราเราเราคุยกันตรงๆปัญหามันก็จบกันตรง
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะถ้าลูกค้าที่คุณดูคลิปแบบนี้อยู่แล้วคุณมีข้อสงสัยว่าเฮ้ยมาที่เต็นท์แล้วเป็นแบบไหนเป็นยังไงคุณลองเข้ามาเพื่อปรึกษาดูก่อนของเราจะไม่มีการปิดลูกค้าเราจะแจ้งทุกอย่างให้ตรงที่สุดถ้าคุณรับได้เราเดินเรื่องกันต่อแต่ถ้าคุณรับไม่ได้เราก็ยินดีที่จะหยุดการดำเนินการทันทีเหมือนกันเพราะว่าเราถือว่าความสบายใจของลูกค้าก็คือความสบายใจของเราสมมุติลูกค้าออกไปแล้วมีปัญหาไม่สบายใจเต็นท์เองก็ไม่สบายใจเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการความสบายใจพี่เตเป็นหนึ่งคนที่ก่อนจะเดินทางมาหาพี่หน่อยพี่เตพูดเลยว่าผมชอบคุณหน่อยเพราะว่าคุณหน่อยพูดตรง
ใช่ครับ
พูดชัดเจน
ก็คือ
แล้วก็ไม่มีปิดบังเลย
เอากันตรงๆคุยกันตรง
ใช่แล้วบวกกับพี่เตก็เป็นคนตรงๆคือชอบคือพูดคำไหนคำนั้นหนึ่ง สอง สามคือหนึ่ง สอง สามเราจะไม่มีโกหกลูกค้าเพราะฉะนั้นถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่แล้วคุณตัดสินใจที่อยากจะซื้อรถหนึ่งคันคุณไม่ชอบโฆษณาขายฝันคุณไม่ชอบโฆษณาชวนเชื่อและคุณก็เป็นหนึ่งคนแบบพี่เตที่ดูคลิปนี้เหมือนกันแล้วก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยลองโทรมาหาเต็นท์ซิว่าเต็นท์จะให้ข้อมูลจริงตามที่พูดหรือเปล่าสุดท้ายวันนี้พี่เตได้รับรถ
ๆใช่
โตโยต้ายาริสในส่วนลดราคาที่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะคะต้องบอกว่าเต็นท์ยินดีดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายส่วนรถตรงนี้ให้ผู้ลูกค้าเพราะเราถือว่าเราตั้งใจจะช่วยลูกค้าเดี๋ยวก่อนจากกันไปคุยมานานแล้วให้พี่เตฝากนิดนึงว่าซื้อรถกับเต็นท์พรทิพย์ออโต้คาร์เป็นยังไงบ้างจ๊ะพี่
ก็อย่างที่ผมบอกมาตั้งแต่ต้นนะครับคือ ทุกปัญหาตอบโจทย์ที่นี่อะครับคือถ้าคุณกล้า กล้าที่จะเปิดทางนี้เขาก็กล้าที่จะรับ
โอเคต้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ตัวพี่หน่อยแล้วก็ตัวพี่เตขออนุญาตลาตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะพี่เตขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ